สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สยามฟาร์มฟิชนะครับ อยู่กับผมนิกทรงโจรนะครับ วันนี้ก็เป็น How to breed นะครับใน part ที่ 4 ตอนที่ 4 นะครับ ก็เราจะมาดูกันว่าไข่ที่เราได้กันนะครับใน EP ที่แล้วนะ มันจะฟักเป็นตัวกันเยอะน้อยแค่ไหนนะครับ ที่เอาพ่อแม่ออกเลยนะครับ มาดูกันว่ามันจะได้ผลตอบโจทย์เราแค่ไหนเนาะหลังจากที่เราปล่อยผสมพันธุ์ไปทั้งหมด 6 คู่นะครับ แต่ว่าเราได้ไข่เพียง 5 คู่นะครับ เพราะว่าเรา fail ไป 1 คู่ที่พ่อปลากินไข่เนาะ เอาโอเคเรามาดูที่คู่แรกนะครับ เป็นเฮลบอยนะ ที่เราลงผสมไว้เนาะเป็นเฮลบอยเรามาดูกันนะครับ ว่าไข่ตอนนี้เป็นตัวแล้วหรือยังตอนนี้เราเห็นลูกปลานะครับว่ายน้ำนะครับเพื่อนๆเห็นไหม นี่ลูกปลานะครับว่ายน้ำนี่เต็มเลยนะครับผม นี่แล้วเราก็จะเจอนี่เลยครับ นี่ต้องขออธิบายก่อนนะครับ ในการเพาะปลาโดยไม่ใช้พ่อแม่พันธุ์เห็นไหมโดยธรรมชาติเขาจะมีไข่เสียอยู่แล้วนะครับ และอย่างที่ผมบอกว่าสาเหตุทำไมเราต้องกระจายไข่ให้มันเป็นระนาบเดียวกันไม่ให้กองเป็นภูเขาเราสังเกตดูนะครับ นี่ ไข่ที่กองเห็นไหมเวลาเขาเสียแล้วเขาเกิดขึ้นเชื้อราเนี่ยนะครับเขาเกิดขึ้นเชื้อราเนี่ยเห็นไหมเชื้อรามันจะเกาะกันเป็นกลุ่มอย่างนี้ถ้าเกิดสมมุติว่า เราเอาไข่กองไว้เป็นภูเขาเนี่ยนะครับ อย่างที่พ่อปลาเขาทำไว้เนี่ยนะครับ เชื้อราพวกนี้มันก็จะไปปิดกั้นนะลูกปลาที่ฟักตัวด้านในเนี่ยออกมาไม่ได้จะทำให้ลูกปลานะครับไอตายในที่สุดเนาะลูกปลาก็จะตายในที่สุดนะครับ ลูกปลาตัวเล็กๆพวกนี้นะเพราะว่าแรกเกิดเนี่ยเขาจะห้อยหางลงมาแล้วเขาจะไม่มีแรงว่ายออกจากไอกองเชื้อรานะครับ กองไข่เสียเนาะเพราะฉะนั้นเราต้องกระจายนี่เห็นไหมตัวนี้นะครับพ่อปลากินไข่ไปแล้วครึ่งนึงนะเอลบอยที่เราตอนเอาออกเขากินไข่เสียไปแล้วครึ่งนึงนะครับจริงๆถ้าเราเอาไว้อีกเขาก็จะกินไข่พวกนี้จนหมดไข่ที่เสียนะแล้วเขาจะเหลือไข่ดีๆไว้ฟักเป็นตัวเนาะแต่ว่าเราก็เอาออกไปแล้วนะครับไม่ให้พ่อเขาเลี้ยงพ่อปลาเขาจะได้ไม่โทรมไม่เหนื่อยกับการเลี้ยงลูกด้วยนะครับในกรณีที่เราจะใช้พ่อปลาในการ เพาะพันธุ์ต่ออีกหลายครั้งเนาะเพราะถ้าเลี้ยงลูกพ่อปลาก็จะโทรมนะครับ ลูกปลาเนี่ยถ้าไข่นะครับผ่านน้ำเชื้อแล้วต่อให้จมน้ำเนี่ยเขาก็จะฟักเป็นตัวเองได้หมดนะครับเพียงแค่เราลดระดับน้ำช่วยเขาให้น้ำตื้นๆแค่นั้นเองตอนนี้ลูกปลาว่ายน้ำแข็งแรงแล้ว คาดว่าน่าจะฟักตัวเมื่อวานนะครับฟักตัวเมื่อวานแล้วก็วันนี้น่าจะว่ายแข็งแรง ก็วันนี้เนี่ยมันเป็นวันที่4นะวันแรกคือเราปล่อยพ่อแม่นะครับคืนแรกปล่อยพ่อแม่ลงผสมพันธุ์นะคืนที่2เรามาสำรวจได้ไข่ไป แล้วก็คืนที่3เนี่ยเราปล่อยไข่ทิ้งเอาไว้วันนี้ก็เป็นวันที่4นะครับ น่าจะฟักตัวตั้งแต่คืนที่3ก็ข้อนี้ก็ได้น่าจะ แค่หลักร้อยนะครับ หลักร้อยไม่น่าจะถึง150ถึง200เพราะว่าไข่ก็เสียไปจำนวนหนึ่งเลยแหละไข่ที่ไม่มีน้ำเชื้อนะอันนี้เรายังไม่รู้ว่าไข่ที่ไม่แข็งแรงพวกนี้นะครับเป็นเพราะ น้ำเชื้อตัวผู้หรือว่าเกิดจากตัวเมียฮอร์โมนเพศเมียนะครับเราไปดูข้อต่อไปกันเลย ข้อต่อไปคืออะไรเอ่ย คอกนี้เป็น นีโม่ อันนี้เป็นนีโม่นะครับเพื่อนๆเรามาดู โอ้คอกนี้เราได้ลูกปลาเพียบเลยครับ คอกนี้เราได้ลูกปลาเต็มเลยนะครับอย่างที่บอกไปเลยคอกนี้น่าจะเป็นคอกของไอ้ตัวนั้นเลยที่ว่าครีบเครื่องเขาไม่สวยที่ผมบอกว่าเขาผ่านการผสมพันธุ์นะตัวผู้ผ่านการผสมพันธุ์มามากกว่า3ครั้งแล้วเป็นพ่อปลาที่ดีมากเขาจ่ายน้ำเชื้อที่ดีมากเห็นไหมพอมีน้ำเชื้อที่ดีลูกปลาอัตราการฟักก็คือเปอร์เซ็นต์สูงมากนี่เพื่อนๆดูคือลูกปลาทั้งนั้นเลยนะครับตอนนี้ เด็กๆนี่โอ้โหเยอะมากเพื่อนๆนี่มี 200-300 แน่นอนคอกนี้คือลูกปลาเยอะมากๆครับ ถ้าได้แบบนี้เราก็ชื่นใจไปนะแล้วก็ไข่เสียมีไหมเห็นไหมธรรมชาติปกติไข่เสียมีอยู่แล้วแต่มีน้อยนะครับถ้าตัวผู้น้ำเชื้อดีคือเขาจะมีน้อยนี่ที่เกาะอยู่ตามขอบๆเห็นไหม คือจะมีน้อยมากนะครับไข่เสียพวกนี้เนี่ยมีแค่ไม่กี่ฟองนะครับ แล้วก็จะจมอยู่ด้านล่างนะครับจมอยู่ด้านล่างที่เป็นเม็ดสีน้ำตาลอยู่ข้างล่างนะครับเห็นไหม เป็นเม็ดสีน้ำตาลอยู่ด้านล่าง นะเป็นเม็ดๆนั่นก็คือไข่เสียเหมือนกัน แต่ถ้ามีพ่อปลาอยู่เขาก็จะเก็บกินจนหมดนะครับ โหได้เยอะมากเพื่อนๆได้เยอะมาก แล้วคอกนี้ได้เยอะมากๆดูดิ ว้าว แน่นหน้าน้ำเลยนะครับผม ไปเราไปดู คอกต่อไปดีกว่าผ่านไปแล้ว2นะครับ มาดูว่าน้ำเชื้ออะไรจะเป็นยังไงกันบ้างนะแต่ละคอกเราจะได้ดูด้วยว่าพ่อปลาเราสมควรจะทำต่อหรือเปล่านะอันนี้เป็น Black multi นะครับ black multicolor นี่เราเห็นไข่เสียจำนวนเยอะเช่นกันแต่เราเห็นลูกปลาที่โคตรจะเยอะครับ ลูกปลาที่โคตรจะเยอะเช่นกันเพื่อนๆดูตอนนี้ลูกปลาแบบ เริ่มว่ายน้ำแข็งแรงหมดแล้วอ่ะลูกปลาน่าจะฟักตัวเร็วมากเลยนะครับสำหรับรอบนี้นะน่าจะใช้เวลาเพียงวันเดียวเพราะปกติถ้าฟักตัวเนี่ยเขาจะว่ายน้ำแบบหมุนๆกันก่อนเนาะก็คือว่ายสเปะสปะแต่ตอนนี้ ลูกปลาว่ายน้ำขนานกับโลกแล้วก็ว่ายแข็งแรงแล้วพอที่จะหนีนิ้วเราได้แล้วถ้าเรานิ้ว จุ่มลงไปเนี่ยนะครับก็คือเขาจะว่ายหนีได้นี่ก็คือเราเทลงที่ใหญ่ได้แล้วเราก็มีไข่เสีย เช่นเคยเห็นไหมอยู่ด้านล่างนะครับที่เป็นเม็ดสีน้ำตาล นี่ไข่ที่มีเชื้อรานะครับก็ถ้าเราอย่างที่ผมบอกถ้ากองไว้เป็นภูเขานะ ลูกปลาเขาก็จะติดเชื้อราพวกนี้นะครับไม่สามารถว่ายน้ำออกได้เราจึงต้องกระจายไข่นี่คือวิธี ทำไมต้องกระจายไข่ก็คือกระจายไข่ช่วยลูกปลานะครับให้ว่ายน้ำออกได้แล้วลูกปลาเยอะมากครับเพื่อนๆดูดิ ลูกปลาเยอะมากๆไม่แพ้คอกเมื่อกี้เลยแล้วเป็น black multi ที่คาดหวังไว้ด้วยในรุ่นลูกว่าเขาจะ มีตัวสวยๆให้เราได้ทำต่ออีกหลายตัวนะครับ black multi แต่ยังไม่ใช่คู่ไฮไลท์ของเราเนาะเพราะไฮไลท์ของเราน่าจะเป็นคู่ถัดไปเราผ่านไปแล้ว3เหลืออีก2เรามาดูกันว่าจะมีคอกไหนที่แบบลูกปลาแบบไม่ฟักเลยหรือเปล่า นี่ไงเป็น black multi ที่เขียน HL ไว้ก็คือ black multi highlight ของเราคู่สวยๆเลยนะที่เป็นสีสวยๆตอนนี้เราเห็นไข่เสียและก็เราเห็นลูกปลานะครับเพื่อนๆลูกปลาจำนวนเยอะเลยทีเดียวเยอะเช่นกันครับคอกนี้เห็นไหม โอ้แล้วตอนนี้มีแมลงอะไรตกลงไปก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวเรามาเอาออกก็ได้นะครับตอนนี้เราก็เห็นไข่เสียเช่นกันนะครับเราเห็นไข่เสีย จำนวนหนึ่งนะครับ อ้าวก็ถือว่าใช้ได้นะครับน้ำเชื้อพ่อปลาพวกนี้ต่อให้มีไข่เสียอยู่บ้างแต่ก็ยังให้เปอร์เซ็นต์ลูกปลาที่ค่อนข้างสูงเพื่อนๆดูเอาเองนะนี่คือลูกปลาทั้งนั้นเลยที่เป็นสีดำแล้วก็กำลังว่ายน้ำอยู่ตอนนี้โอ้ดุกดิกดุกดิกโอ้ยคอกนี้ก็น่าจะมี200ได้นะครับแต่เมื่อกี้ดูหนากว่านะ black multi คอกเมื่อกี้ดูหนากว่าหน่อยอ่ะเราไปดูอีกคอกหนึ่งนะครับ นี่ ปึ๊บ อันนี้เป็นยังไงบ้าง อันนี้เป็นนีโม่ที่ผมบอกว่า pattern ปลาคล้ายกันมากที่สุด match กันมากที่สุดนะสำหรับคู่นี้แล้วก็พ่อปลาผ่านการผสมพันธุ์มามากกว่า3ครั้งแล้วเราก็ ที่เห็นเลยครับมีไข่เสียนี่จำนวนหนึ่ง โอ้ยไข่เสียค่อนข้างจะเยอะนะครับไข่เสียค่อนข้างจะเยอะเพราะว่าพ่อปลาตัวนี้เป็นพ่อปลาที่ผสมพันธุ์เก่งก็คือเขาเวลาเขาผสมพันธุ์เขารัดตัวเมียเนี่ยจะรัดไข่ออกมาหมดเลยส่วนใหญ่เนาะตัวเมียจะได้ไข่แบบ เต็มร้อยนะครับแต่ตอนนี้ตัวผู้นะครับ ก็น่าจะฉีดน้ำเชื้อไม่หมดนะครับเพราะว่าไข่เสียเยอะเช่นกันแต่ มันสัมพันธ์กับตัวที่เยอะมากๆนะครับมันคุ้มมากๆนะมันไม่ได้แบบเสียดายคือมันเยอะมากๆปลาคอกนี้ ดูกันเอาเองนะครับคือเด็กๆเยอะมากครับเพื่อนๆนี่ใครที่กำลังเพาะไปพร้อมๆผมนะก็เดี๋ยวได้อัปเดตกันแน่นอนเดี๋ยว นะครับคลิปหน้าเราจะมาเทมาย้ายลูกปลาเนาะเว้นสัก2วันนะนับจากวันนี้ไปสัก2วันนะครับเดี๋ยวผมจะมาย้ายลูกปลาลงที่กว้างนะครับผมหรือไม่แน่ก็อาจจะเป็นพรุ่งนี้เลยก็ได้เนาะ ทำคลิปไว้แต่น่าจะเป็นลงวันถัดไปนะครับนี่ก็เป็นนีโม่อีกหนึ่งคอกแล้วก็ได้ครบไปแล้ว5นะ5คู่ของเราครับเพื่อนๆนะ5คู่ของเราได้ไข่เต็มๆครับ ได้ไข่เต็มๆ <laughs> เอาใครที่กำลังนะครับ หาความรู้อยู่นะครับผมขอฝากกลุ่มไว้หน่อยนะใครที่กำลังหาความรู้เกี่ยวกับ การเพาะเลี้ยงปลากัดนะครับพวกนี้นะ ก็ช่วงนี้มันสถานการณ์โควิดนะครับ คือบางคนก็ไม่มีอะไรจะทำนะอยากจะหาอะไรท้าทายตัวเองหน่อยก็นะครับ นี่เลย เรามีกลุ่มแลกเปลี่ยนความรู้นะครับกลุ่ม siamroom นะครับไว้สำหรับแลกเปลี่ยนความรู้นะผมจะขึ้นไว้ให้นะครับก็แลกเปลี่ยนความรู้เกี่ยวกับปลากัดนะ เวลาไม่จำเป็นต้องรอคลิปผมไงบางทีเพื่อนๆรอคลิปผมมันช้าอย่างเงี้ยเราก็ไม่สามารถไปแลกเปลี่ยนความรู้ในกลุ่มได้เนาะก็มีมือใหม่จำนวนเยอะนะครับที่อยู่ในนั้นนะครับ พร้อมที่จะให้คำถามนะตอบคำถามหรือว่าให้คำตอบต่างๆของเพื่อนเนาะ ผู้มีประสบการณ์ในนั้นก็เยอะนะครับคนที่เพาะปลาเก่งๆนี่ ก็ยุคโควิดช่วงนี้ก็มีทั้งคนที่อยากหาอะไรทำนะครับ แก้เบื่ออะไรอย่างนี้เนาะไม่ได้อยากจะแบบเพาะแบบว่าสร้างรายได้อย่างเดียวอย่างนี้ ผมก็เข้าใจก็ลองดูนะครับ ปลาพวกนี้ก็สีสันสวยงาม นะใครไม่มีอะไรทำโควิดช่วงนี้ <laughs> ฝากติดตามด้วยนะครับผม วันนี้อัปเดตให้ดูชุดนี้นี่ถ้าใครติดตามผมก็เป็นนีโม่สาย A นะครับ เราให้ดูฟอร์มกันนะครับ ตอนนี้คือปลาฟอร์มมาดีมากหลังจากเราคัดขึ้นมานะครับ คัดขึ้นมาอย่างนี้ตอนนี้สดๆนี่ก็คือตัวที่คัดไว้จะทำต่อเป็นพ่อพันธุ์นะครับผมในรุ่นต่อไป สำหรับมือใหม่ที่เข้ามาดูก็อาจจะ ไม่เข้าใจอะไรเท่าไหร่เนาะอันนี้ผมอัปเดตให้คนเก่าๆดูแล้วกันที่เขา ดูการพัฒนาปลาของผมนะครับ ก็คือฟอร์มปลาสายนีโม่นะ สายนีโม่กาแล็กซี่นีโม่ multi พวกนี้ ตอนนี้ครีบเครื่องใหญ่นะครับ สวยงามมากเลยอันนี้จะให้ดูจำนวนส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนหนึ่งที่คัดขึ้นมาของสาย A นี่ตัวนี้ black multi สวยมากอ่ะเดี๋ยวผมเอาออกก่อนเดี๋ยวเขาจะกัดหางอันขาด ก็ยังคงได้ตัวเมียน้อยอยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่นีโม่ชุดนี้เนี่ย สีเขาจะ drop ลงนิดนึง แต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วยังมีความสวยอยู่ก็คือเขาเป็นส้มดำแบบสายเก่าๆคลาสสิกสวย เนี่ยอย่างตัวหลังนะ อันนี้อาจจะมองไม่ชัดแต่ตัวหลังสวยมากเลย แต่ครีบเครื่องไม่ต้องกลัวแล้วครับ ใหญ่ขึ้นแน่นอนเห็นไหมสวยมากเลยตัวหลังแล้วฟอร์มดีมาก โครงสร้างสวย เป็นส้มแดงดำประมาณนี้นะครับปลา โอเคครับผม ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะ เพราะอันนี้เนี่ยเดี๋ยวไม่แน่ผมอาจจะมาทำคลิปเต็มๆอัปเดตให้ดูอีกทีนึงนะครับ อันนี้ให้ดูคร่าวๆไว้ก่อน ตอนแรกว่าจะไม่ได้ทำเพราะว่า มัวถ่ายไอ้นี่นะ How to breed นะครับ แต่ไม่อัปเดตเลยก็ไม่ได้ เดี๋ยวคนไม่รู้ว่าเราทำอะไรอยู่ตอนนี้ <laughs> อันนี้โครงสร้างนะ หุ่น body สวย ปลาแข็งแรงคึกคืนนะครับ ปลา3 เดือนกว่านี่ครีบเครื่องสวยมากนีโม่สีเก่าๆสวยมาก ตอนนี้ครีบเครื่องใหญ่ขึ้นอลังการขึ้น ก็ตั้งใจพัฒนาให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มยัดสีให้ปลาเป็นหลากสีสันเข้าไปเรื่อยๆอ่ะ เอาไว้ประมาณนี้เดี๋ยวเราไว้ชมคลิปเต็มกันของคอกนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูหลายๆตัวแล้วกันเนาะในคลิปหลัง ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม